สวัสดีค่ะ ไกด์สุ่ยนะคะ ก่อนโควิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สุ่ยเป็นไกด์หรือมัคคุเทศก์ที่พานักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยค่ะ อันนี้เราก็พาไปที่แม่ฮ่องสอนนะคะ อันนี้ไปดูกะเหรี่ยงคอยาวค่ะ แล้วก็ล่องแม่น้ำแม่ปิงค่ะนะคะ พานักเที่ยวกินข้าวเย็นนะคะ ก็ไปวัดท่าซุงค่ะ ไปอยุธยาค่ะ แล้วก็ อันนี้พานักท่องเที่ยวไปเที่ยววัดพระแก้วค่ะ ก็พานักท่องเที่ยวไปดูโชว์ช้างนะคะ ที่ฟาร์มจระเข้อะค่ะ ส่วนมากตัวมัคคุเทศก์มักจะให้ลูกค้าได้มีประสบการณ์ใหม่ๆ ก็คือได้เรียนรู้เรื่องของความเป็นไทยๆ การชกมวยค่ะ นี่คืออาชีพหลังจากโควิดนะคะ หนึ่งปีก็คือมาขายหน้ากากผ้าย้อมครามค่ะ ทั้งหมดก็มี สิบสอง แบบนะคะ สิบสอง ลายค่ะ ณ ปัจจุบันก็ขายได้ได้เป็นหนึ่งในห้านะคะ ของโครงการ
I think I'll take a train, see London or New
ดี บีดี Smart Trader ในภาคกลางอะค่ะ ก็แล้วก็ขายอยู่ในยังแฮปตลาดยังแฮปปี้ด้วยค่ะ
Sell everything I have.
ขอบคุณค่ะ